เอาเหี้ยเพื่อนมาว่ะ เมียอ่ะเมียอ่ะเมียรู้จักกูด้วยรู้จักกูรู้จักกู รู้จักกู ทำไมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูว่าเพลงที่เปิดเนี่ยอย่าอยู่ตรงคอร์ดเลย ไปพวก ไอ้นี่ดีกว่า เรนโบว์เรนโบว์เลยอะ
ทำงานไปเดี๋ยวไม่เสร็จ
เฮ้ย
ไม่ไม่ได้แต่งหน้าเลย
โอ้ขยันนะเนี่ย ทำมาหากิน
ใครเป็นเมียผมสบายรู้แค่เนี้ย กูหาให้หมดแล้วเนี่ย
ผู้ชายหรือผู้หญิงดี
ฮะ
ผู้ชายผู้หญิงดี
ผู้ชายเท่านั้นนะพี่
โอเค
ชอบเอ้ยชอบผู้หญิงพี่ฐานผมชอบผู้หญิงผมเป็นผู้ชายผมเอาผู้หญิงเท่านั้น
แต่ผู้ชายได้ก็ดี
อะไรนะ
ของแถมของแถม
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ